กศนอำเภอเขาคิชฌกูฏขอนำเสนอข่าวเด่นประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กศนอำเภอเขาคิชฌกูฏจัดโครงการลูกเสือจิตอาสาอนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง ณ ชุมชนสำเภาค่ำ อำเภอนายายอาม นักศึกษาพร้อมด้วยบุคลากรกศนอำเภอเขาคิชฌกูฏร่วมบริจาคอาหารอุปโภคบริโภค และเครื่องดื่มต่างๆ ให้แก่ผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่อำเภอเขาคิชฌกูฏ บุคลากรกศนอำเภอเขาคิชฌกูฏเข้าร่วมงานเกษียณอายุราชการร้อยรักทอใจสายใยมุทิตา ณ ห้องประชุมพลอยไพเรียนโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ที่ สี่สิบแปด จังหวัดจันทบุรี ครูผู้ช่วยพร้อมด้วยครูอาสาสมัครเข้าร่วมประชุมสัมมนาการวัดผลและประเมินผลหลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ณ วังรีรีสอร์ท อำเภอเมืองนครนายก จังหวัดนครนายก ในระหว่างวันที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า